มาดูสถานการณ์ความรักของผู้ที่มารับชมแรนดอมนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะ เอาที่ตกเลยแล้ว เอ้ย เดี๋ยวกัน ทำไมไหม
พอแล้ว
ชุบ
ไอ้
โอ้
ไอ้
เหมือนเขาวิ่งตามคุณเลยอ่ะ เหมือนแบบว่ามีเป้าหมายอะไรหรือเปล่าที่เขาต้องวิ่งพุ่งชนอ่ะ เพราะแต่ถามว่าเขาคิดยังไงคุณอ่ะ ปอนคิดว่าเขาอยากจะมาหาคุณมากนะ แต่ เอ่อ เป็นพลังงานที่ใช้การวิ่งก็จะช้ากว่าการขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม วิ่งตามรถอ่ะ
ไอ้ยี่ลงไปเดี๋ยวแม่มันจะขึ้นมา
นี่ไง ซึ่งตอนเนี้ย
มา
เขารู้แล้วว่าพลังงานใจดีใจดีอย่างคุณที่เมื่อก่อนเขาจะเจอตรงเนี้ย แต่เขาก็รู้นะว่าถ้าคุณดุคุณก็จะเป็นอย่างเงี้ย ที่เขาเกรงขามอ่ะ เขาคิดถึงคุณไม่หยุดเลย เหมือนพลังงานที่คลิปเมื่อวานเลย ที่แบบคุณ
เบื่อ
พลังงานคุณตอนนี้เป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาจะเป็นลูกแกะลูกวัวในในมือคุณเลยลูกแพะลูกวัว
ลงมาแล้วมันจะเอาผ้าห่ม
นะคะ คือเขาคิดว่าถ้าเขากลับมาเขาต้องเป็นแค่ลูกวัวลูกแพะนี้ได้เท่านั้นน่ะ คือคุณดุมากแล้วไง เออ คล้ายๆพลังงานของ เอ่อ จากเปลี่ยนเป็นพระแม่ พระแม่ปารวตีเป็นพระแม่กาลีเป็นดุขึ้นเป็นพระแม่ทุรคาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นสิงโตเนาะ
ดึงไปเล่น ค่อยๆลง
เอ่อ เนี่ย ตอนนี้เหมือนเขาไม่แน่นะ เขาอาจจะเริ่มมีอิสระอะไรแล้วหรือเปล่า เขาอยากจะมาตามหาเพชรในมือของเขาละ เนาะ เขาอยากจะมาหาเพชรในมือแล้วต่อให้
อย่าเปิดก็ออกไปทำไม
ข้างล่าง ต่อให้ข้างล่างจะเป็นเหวนะ ต่อต่อให้ข้างล่างจะเป็นเหว
เอ้า
เขาก็อยากจะมาละ นะคะ นี่ไง เพราะเขายังรักคุณอยู่นะคะ เพราะเขายังรักคุณ ไม่เลิกก็โกรธก็งอนกันนะอะ แล้วนี่ไง เขาก็กระซิบกระซาบ คือแบบว่ามันจะมีทรายสัญญาณอะไรที่ทำให้ เอ้ย แกกลับมาได้แล้ว แกกลับมาได้แล้ว พลังงานคล้ายๆคลิปเมื่อวานเลยอะ เออ เปิด ใช้สำรับเนี้ยเปิดเหมือนกัน ใช้ไลท์เซียเปิดเหมือนกัน แล้วคุณจะตื่นรู้แล้วว่า เฮ้ย แกตื่นรู้ได้แล้ว ดูคนข้างหลังสิ ดูคุณสิ เขาตื่นรู้แล้วนะ อะไรเงี้ย เขาสว่างสดใสแล้วนะตอนเนี้ย อ่า High Priestess นี่ไง เขาคือต้องมีการตื่นรู้ ปอนคิดว่าคุณดูมีเสน่ห์ขึ้น เห็นไหม โอ้โห คล้ายๆเมื่อวานเลย อันนี้หล่นมา มีชื่อ ดูมีเสน่ห์ ดูมีชื่อเสียง นะ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีชื่อเสียง เออ แล้วคุณก็ตื่นรู้แล้วนะคะ คุณรู้สึกเหมือนแบบ คุณดูหน้าของผู้หญิงคนนี้สิปลงไหมอะปลงกับชีวิตอะเริ่มปลงแล้วอะไม่ ไม่เลือดพล่านอะไรเหมือนตอนแรกอะไรก็หรือเปล่าเนาะถ้าว่าเลิกกันนะ แต่ต้องบอกว่าเขาอยากมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ เพราะว่า
ไปที่อยู่โกตรงนี้
เขาอยากจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าหัวใจเขาอยู่กับคุณนะคะ นี่ไง กว่าคนคนนี้จะตื่นรู้ว่าช้ามากคุณเห็นไหมแสงสว่างอยู่ข้างบนอะ แล้วตัวเขาอะยิ้มล่าอยู่ข้างล่าง แล้วกว่าเขาจะขึ้นขั้นบันไดไปทีละก้าวเพื่อจะไปอยู่ ข้างบนอะ โอ้โห ตื่นรู้มากนะ นานมากนะกว่าจะตื่นรู้อะ
เออจะตกแล้วนะ
อ่า แล้วก็นี่ สี่ดาบเขาตอนนี้เขานิ่งนะ แต่เป็นการนิ่งที่ไม่สามารถลืมเลือนคุณได้เลย คุณเห็นด้ายแดงไหมที่ปักเขาไว้พันธนาการเขาไว้อะ แต่เขาก็ ไม่ออกจากรูตรงนั้นอะ <chuckles> ไม่ออกจากรังตรงนี้เลยอะเขายังนอนขดตัวแบบ แบบไม่มีความสุขแบบอึดอัดกับชีวิตอะ โอ้โห เขาเจ็บปวดมากตอนคืนนอนไม่หลับ มันเป็นสิ่งที่รบกวน เขามาตลอด แล้วเนี่ยคุณเห็นผีเสื้อไหม คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ละ แล้วเขาพยายามแบบว่า เอ้ย เริ่มต้นใหม่แล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มต้นใหม่แล้วนะ เลิกคิด เลิกเครียดแล้วนอนได้แล้ว แต่เขาก็ทำไม่ได้ นะคะ เขาก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอะไร เขารักคุณไง The Lover เขาอยากจะมานัวเนียกับคุณเนี่ย เห็นไหม ยังนึกถึงสัมผัสที่ได้จูบที่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ เออ ไม่หาย ยังไม่เลือนหายเลย ยังไม่ลืมเลือน
ลุงอย่ากัดลูกนะเข้ามาไหนนี่
นะคะ The World เพราะคุณคือทุกอย่างของเขา
เออดูเลย
นะคะคุณคือทุกอย่างของเขา เขาไม่สามารถลืมคุณได้เลย โห มีแต่ไพ่รักทั้งนั้นเลยอะ
นู่นไปนอนนู่น
True Love เนี่ย คือแบบว่า
เข้า
สองถ้วยอะ สองถ้วยสำหรับเนี้ย โห แบบอยากจะกลับมาเริ่มใหม่
ปิดที่ปิด
อยากจะกลับมา
เดี๋ยวยุงเข้านะ
นัวเนีย อยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์
เออปิดเร็วๆนะนะเบิ้ล
อยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่ อยู่ร่วมกันใหม่ นะคะ โอ้โห จริงๆด้วยเป็นพลังงานที่จบกันไปแล้ว นี่คือ Death and Rebirth นะคะ เป็นพลังงาน Death and Rebirth ก็คือว่า ถึงจบแล้ว แต่เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ เพราะยังไง ยังไงก็รักอะ ยังไงเขาก็ลืมเลือนคุณไม่ได้ และปอนเชื่อว่าคุณก็เช่นกัน เขาคิดถึงพลังงาน การให้ของคุณนะคะ มีอะไรคุณคอย support ช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ หรือไม่ก็ support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอ นะ แล้วการให้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน อาจจะให้ความรักให้ความผูกพัน ให้การดูแลเอาใจใส่ ซึ่งเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว คืออาจจะไม่ได้แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้แบบนี้ที่คุณเคยทำให้อะ เขาก็เลยเครียดเห็นไหม เอาไงดีวะเนี่ย แล้วส่องคุณหนักเวอร์ ส่องคุณหนักมาก เออ ส่อง ส่องแล้วอยากจะมา อยากมามากเลย ต่อให้อุปสรรคเนี่ย ต้องข้ามดาบเล็กๆเนี่ย ก็อยากจะมา ต่อให้บาดเท้าแล้วก็ตกลงไปอ่ะ เขาก็อยากจะมานะ แต่ยังไงเอ่ย Temperance เนี่ย เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเปลี่ยน เพื่อที่ เพราะอะไร เขาอยาก เขามองคุณ เขาคอยส่องคุณ ส่องแล้วก็ส่อง อยากจะ take action หาคุณ เนี่ย คิดไว้แล้ว วางแผนไว้แล้วนะ แต่ยังไม่ทำ มองมาเนี่ย เขาอาจจะอยู่ริมทะเลก็ได้ หรือริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ที่มีน้ำนะคะ สถานที่ที่มีน้ำ ตอนเนี้ยที่ที่เขาอยู่ไม่แน่นะ Devil เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เห็นไหม เขาจึงอยาก rebirth ไง ถึงจบไปแล้วก็อยากจะเกิดใหม่ อยากจะมาเริ่มใหม่กับคุณ เพราะยังไงเนี่ย โอ้โห เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงคุณตลอด แล้ว Devil ตรงเนี้ยก็คือประมาณแบบว่า ก็เพราะว่าเขาต้องไปทำอะไรไม่ดีไง ที่ต้องจบกันไปอะ แล้วเขาเนี่ยแหละเป็นฝ่ายที่ เอา เอ่อ ไม่ลืมคุณ แล้วเขาก็อาจจะไปมีคนอื่นเห็นไหมครับ มีความคิดที่แบบเอาไงดีนะ ลังเล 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 เออ แต่คนเนี้ยมันก็เลือนลางแล้วแหละ ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันชัดเจน เออ ไม่ใช่ เขามีคนที่ชัดเจนแล้วตอนเนี้ย ที่ไปเลือกคนที่เขาเลือกอะ หรือต่อให้อยู่คนเดียวก็คือว่าชัดเจนแล้วว่าฉันจะอยู่คนเดียว แต่ทำไมมันไม่ลืมคุณ มันยังไม่ลืมคุณอะ คุณยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ที่อยากจะเปลี่ยนเพราะเขารักคุณอยู่เสมอนะ Four of Pentacle เขายังห่วงแหนคุณเห็นไหม ยังกอดรัดกระเป๋าไว้แน่นเลย
เปิดไฟ
ยังห่วงแหนคุณนะคะ
เดี๋ยวไอ้เปิ้ลตอนเข้ามาก็ปิด
เป็นพลังงานที่นานนะ อาจจะคบกันมายาวนานแล้วนะคะ เปรียบเสมือนครอบครัว หกถ้วยเขายังอยากกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณหนักมาก หนักเวอร์นะคะ Queen of Cup ต้องบอกว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่ลืมคุณอะ แล้วคุณเป็นพลังงานที่ดูแลเอาใจใส่เขาเสมอนะคะ เพราะพลังงานนี้แหละเขาถึงได้รักคุณไง เขาก็เริ่มตื่นรู้แล้วนะตอนเนี้ย แต่เขายังออกจากตรงนั้นไม่ได้ ตั้งแต่จบกันไปอะ ตอนเนี้ยอยากบอกว่าเขาตื่นรู้แล้วนะคะ เริ่มตื่นรู้แล้ว แล้วก็คิดถึงคนที่ปลูกร่วมสร้างกันมาเจ็ดปีขึ้นไปนะ ร่วมสร้างกันมาหกปีเจ็ดปีขึ้นไป คือยาวนานอะ
อ๋อปอนเข้ามาก่อน
อืม ตอนนี้อ่ะเขาก็ อยากจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วต่อให้ฉากหน้าเขายิ้มร่าเริงยังไงนะ แต่ความจริงแล้ว ฉันถูก ฉันถูกเสมอ แต่ความจริงแล้วเขารู้นะว่าเขาผิด แล้วเขาเศร้าหมองมาก อ่ะ โอเค แล้วเขายังรอและส่องคุณอยู่เสมอ แต่อาจจะมีคนเคียงข้างอยู่แล้วที่เขาไปเลือกนะคะ เขาจึง มันทำให้ยิ่งช้าไปใหญ่ โอเคค่ะ ถ้าใครคิดว่าเป็นคลิปคุณก็พิมพ์น้อมรับนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ